ตอนนี้ผมคิดไปถึงเอาแค่กันยามองว่าราคาเนี่ยคงไม่ต่างไปจากปัจจุบันมากนะครับด้วย3ปัจจัยต่างๆที่เรามองดูว่า คงต้องมีการมองว่าในเรื่องของเศรษฐกิจที่เรากำลังคุยกันเนี่ยน่าจะมีทางออกที่ดีขึ้นหรือบางตัวอาจจะต้อง คงไว้ก่อนยังไม่มีการพูดคุยกันนะครับว่ามันไปเพราะฉะนั้นการอุปทานเนี่ยมันก็ยังมีตัวอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาคือเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว
ครับ ครับ อืม
ต่อให้ขึ้นภาษีหรืออะไรเนี่ยมันยิ่งจะทำให้ราคามันลงเพราะว่าเศรษฐกิจไม่เดินการใช้น้ำมันก็จะน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ต่อให้ราคามันขึ้นสูงมันจะมีตัวฉุดกันนะฮะตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งฉุดลงหรือว่า
อืมฮึ อืมฮึ
สงครามที่ยังยืดเยื้ออยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ยังมีกลุ่มของผู้ผลิตกลุ่ม OPEC Plus อีกที่
ใช่
จะเพิ่มการผลิตขึ้น
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้มันจะดึงกันขึ้นดึงกันลงพอดึงกันขึ้นดึงกันลงปุ๊บ
อืมอืม อืมฮึ
ราคาผมเลยมองว่าราคาเนี่ยณช่วงนี้จนถึงกันยาเนี่ยยังอาจจะอยู่ที่ประมาณเดิมครับอยู่ที่มาการก็คือราคาน้ำมันดิบใช่
อืมในกรอบนี้ไม่ขึ้นลงมากกว่า
60 ใช่ใช่65ถึง75เหรียญนะครับน้ำมันสำเร็จรูปส่วนน้ำมันดีเซลก็อยู่ที่ประมาณ80ถึง90เหรียญนะครับด้วยปัจจัยยกเว้นจะมีเหตุอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะครับ
อืม
<laughs>